สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดี FC ทุกท่านครับที่เขามาติดตามรับชมสรรหากินแบบบ้านๆครับโอ้มื้อนี้ก็ เห็นกระเจ้าเห็ดเนาะครับเป็นเทียนครับวันนี้ก็เอาเทียนมาล่องถอนขนหนูใหญ่หนู ใส่โล่ได้ครับตัวนี้ครับผม บักใหญ่เลยครับผม เอาหาเล่มครับล่องเมือง หาเล่มฉี่ได้บ่ เทียนหาเล่มครับ จะผ่านหรือเปล่าครับหาเล่มแต่ว่าบ่ผ่านเอาหกเล่มดีกว่าเพื่อความมั่นใจครับผมหนู3ตัว6เล่มครับ หนู3ตัวหนูใหญ่3ตัวเอาเทียนสัก6เล่มนะครับเนาะ เอาเบิ่งน้ำกันว่าจะผ่านบ่ผ่านครับรอบนี้ครับผม เทียน6เล่มครับพี่น้อง <laughs> หนู3ตัวครับผมเทียน6เล่มจีก จักเด้อนี่ลงไปแล้วครับ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับจีเป็นเที่ยแรกครับผมว่าจะได้ผลบ่เห็นก็เจ้าเห็นนะครับเนาะ นี่ก็เริ่มละลายได้ที่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันพิสูจน์เบิ่งน้ำกันว่ามันเป็น ของแท้บ่เห็ดเห็นเห็ดลงมาเนาะครับเนาะ มีเทียนแหน่มีขี้เผิงเอานี่เอาเทียนก่อนครับขี้เผิงเดี๋ยวค่อยทดลองมือหลังครับผม <laughs> ลองนี่แหละหนูยักษ์ผมนี่แหละตัวนี้แหละครับผมบอกยักษ์ไงครับใส่โลครับผมเป็นไงครับ เฮ้ยบักเถิกไง จมน้ำก่อน นี่ ในทีแล้วครับ6เล่มได้นี่ครับ6เล่มครับผมเดี๋ยวเบิ่งกำกันว่าจะได้ผลเปล่า เทียน6เล่ม จุ่มไป เดี๋ยวผมนี่จุ่มให้มันอันนี้เลยเด้ หนังมันเปื่อยไปเลยนะครับเนาะ เป็นเที่ยแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ครับผม <laughs> เป็นจังไดนู้นี่ครับพี่น้อง ได้ผลบ่เนาะนี่เนาะหนู3ตัวเทียน6เล่ม สิเป็นจังได ได้ตัวเดียวครับ6เล่มในตัวเดียวครับพี่น้องนี่เบิดแล้วเทียน6เทียน6เล่มในหนูตัวเดียวครับ หนูมันใหญ่ครับตัวโลครับตัวนี้เด็ดเทียน ลงน้ำไปครับพี่น้อง เบิดแล้วครับผมไปหาเทียนมาอีกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเติมอีก2ครับงานเป็น6นี่ก็7 8ครับ9ครับผม9เหลี่ยมครับพี่น้องไป6เหลี่ยมในหนูใหญ่ตัวเดียวครับใส่โลตัวเดียวครับ6เหลี่ยม เดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับนี่เบิดเทียนไป9เหลี่ยมครับพี่น้อง <laughs> ลงทุนไปหลายบาทอยู่เหลี่ยมละ5 บาทครับเดี๋ยวเบิ่งกันต่อวันนี้ใส่เพิ่มอีก3นี่มั้งครับนี่ นี่แต่หนูใหญ่เนาะครับเนาะหนูใหญ่ก็เปลือง จุ่มแซ่ไปก่อนว่า3ตัวเทียน9เหลี่ยมโอ้ตายแล้วพี่น้องเอ้ยเมียก็ทั้งจมทั้งดาหมอเพิ่นมาใส่เพิ่นว่ามึงซื้อมา กันไกลไปเที่ยวเดียวมันจมมาสั่นนี่โอ้ยทั้งจมทั้งหายข่อย ก็ยืมก่อนวางจีนี่ลงน้ำเลย เมียก็จมเมียก็ด่าว่าโอ้ยเลอะหมอเบิดมันว่า ปล่อยข่อยว่าสั่นนี่เนาะ พวกยืมมาไทยทำแน่ลองเมืองไงพี่น้องเมืองนี่ล่ะ เชียร์แรกในชีวิตเนี่ยเนาะก็เฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะเห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็อยากเฮ็ดเบิ่งนี่ล่ะมันแม่นบ่ แม่นคำคือเจ้าว่าบ่ ร้อยคนเว้าบ่ซ้ำตาเห็นซ้ำตาเห็นบ่ทำลงมือเฮ็ดเองครับพี่น้องลงมือเฮ็ดเองได้ก็ได้บ่ได้ก็คือบ่ได้แม่นบ่ครับ นี่ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน นี่ของแท้แน่นอนนี่ครับนี่ เฮ็ดให้เห็นเลยล่ะครับผม ตัวนี้เทียนก็สิบ่พอตัวนี้ เอ้ย หนู3ตัวใหญ่ๆเทียน9เหลี่ยมบักใหญ่ยังบ่พอเหลี่ยมละ5 บาท ตายแล้วครับพี่น้องตายแล้ว ถึกปล่อยถึกได้แล้วมั้งข่อยเนี่ย หมอเพิ่นเลอะอีกแล้ว เป็นไงครับพี่น้องแข็งคือดื้อครับ6เหลี่ยมนั่นนี่ครับบักใหญ่ตัวเดียวเนี่ย6เหลี่ยมใส่มาพิสูจน์เบื้องน้ำกันครับมันของแท้หรือของปลอมครับ โอ้บักหนังหยาบตัวนี้ครับพี่น้อง แย่ท่านผู้ชมเบิ่งกัน เป็นจั่งใดนี่ครับ ออกบ่ อู้ออกอยู่ครับพี่น้อง ออกอยู่ออกอยู่ ได้การอยู่ครับ แซ่บ เปลือง 9เหลี่ยม6เหลี่ยมในหนูตัวเดียวโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เหลี่ยมละ5 บาทก็คิดเบิ่งไปจักบาทละ4เหลี่ยมก็20 บาท โอ้ได้ลองให้พี่น้องเชียร์แหลกแล้วเนาะมาเบิ้งน้ำกันนี่แหละครับพิสูจน์เบิ้งน้ำกัน ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่ โอ้ยังไม่ค่อยออกมันอันนี้พดเอาจักน้อยกันนะพี่น้อง จุ่มมันอีกจักบาทกันนะ น้ำมันห้อนเนี่ย ฝนมันเหนียวครับ ลองตัวนี้กันนะ ก็ได้เยอะแต่ก็ โอ้นี่ค่อยดีอยู่ครับ ดีก็เขาลวกไอ้น้ำห้อนอยู่ โอ้ต้องเฝ้าเฮ็ดครับพี่น้อง เอาลงปุ๊บมันต้องถอนเลย เย็นลายมันนะนี่ ได้การอยู่ได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่ โอ้ต้องเฝ้าเฮ็ดเลยเนาะ เย็นมันแข็งมันไม่ค่อยออกเนาะ ตัวเทียนแรกคือกันล่ะครับนี่โอ้ยมันนี่ก็ได้ ตอนคนหนูใส่เทียนเพิ่นว่า โอ้ ได้การอยู่ได้การอยู่ <laughs> เบิดเทียนไปเกือบโหล <laughs> หนูสามตัว โอ้ย กินซีนมันนี่ นี่
ยอดเลย
นี่ ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ ถือว่าผ่านอยู่ครับพี่น้อง ใส่เทียนก็ถือว่าใส่ได้อยู่ แต่อันเปลือง ทกหนังนี่บ่เปลืองบ่เปลืองเทียนเลยทกหนังนี่ <laughs> จุ่มหางมันกัน ลอกหางมันจังน้อยกันลอกหาง ไปกัน นี่กันนะ
เออ ระวังตีนนะ
โอ้ได้ให้มันเย็นครับพี่น้อง ถ้ามันเย็นนะมันจะบ่ค่อยออกครับ ลงนี่เพราะมันตึงๆนี่ ต้องแกะเลยครับ ถ้ามันเย็นแห้งแล้วมันนี่บ่อยากออกเนาะครับเนาะ นี่เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับเนาะเห็นเจ้าเฮ็ดก็ เห็นมันคือออกง่ายแท้มันว่า นี่ก็มาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ล่ะหนู3ตัวเทียนเบิดไป9เหลี่ยม9เหลี่ยมใหญ่ <laughs> นี่ขนาด9เหลี่ยมยังบ่อยากพออยู่เด้นี่ เราค่อยเลี้ยมอีกจักรอบครับ เพราะว่า แต่ยังบ่ผ่านมาเลยเพราะเทียนมันบ่ค่อยถือ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าก็บ่อันนี้ปานใด เปื่อยไปพร้อมแล้วนี่ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ก็งามอยู่ งามตัวนี้ ก่อนแต่ยังบ่เกลี้ยงมันเลย เบิ่งเพิ่นนี่โอ้ เพิ่นนี่กินขนาดเพิ่นนี่ ตัวเดียวนี่ล่อไป6เหลี่ยม เปลืองเทียนคือหยังนี่เพิ่นนี่9เหลี่ยมก็ยังบ่ผ่านครับผม หนู3ตัวใหญ่เทียน9เหลี่ยมก็ยังบ่อันนี้ ยังบ่ปลื้ม ประมาณน่าจะ15เหลี่ยมครับผมเหลี่ยมใหญ่นะครับเนาะ บ่งั้นก็ไปขอเทียนพรรษาหลวงพ่อมาเด้อครับพี่น้องเด้อ <laughs> ถ้ามันบ่ได้ก็ได้ขอกี่เทียนหลวงพ่อมา9เหลี่ยมยังบ่ได้อยู่เว้ย ได้เพราะอื่นลืดนี่
ห้องแสดงหนัง
สาม
ห้องแสดงหนัง
หนู 3ตัว ได้เพราะเลื่อน9เหลี่ยมโอ้ย ก็อยากกินหนังมันเนาะ กินยากกินซ่าเลยเนาะหนังหนูนี่ก็ได้ มานี่นะมาถอนคนน้ำกันใน FC ทุกๆท่านเอ้ยมานี่ เกี่ยงไทลอยอยู่ออกอยู่ออกอยู่จังเทียนหลายๆอีหลีจังอยู่ออก นี่แหละนี่แหละ ใส่เทียนนี่แหละเป็นจังสี่แหละครับนี่ เห็นก็เจ้าแก่ดักบัวบัวหลดเนาะ นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง หนูเราใส่แก่หลายเติบอยู่ตัวนี้เท่าหลายอยู่ตัวนี้โลหนึงพุ่นน่ะ โลหนึงก็กินเทียนคือหยัง เบิ่งหางเท่านี้โป้มือนี่หางอ่ะ ว่าสิเฮ็ด ลาบหนูกินมื้อนี่ เป็นจังไดเนาะนี่ลาบหนูนี่เนาะ เป็นตาบ่นะครับพี่น้องลาบหนู ยังบ่เคยเฮ็ดกินจักเที่ยดอกว่าสิเฮ็ดลองเบิ่งกินได้หรือเปล่า แต่เฮ็ดก็สิเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำนี่ล่ะแต่เฮ็ดก็ได้ ก็พอใช้ได้อยู่แล้วครับพี่น้องก็ขออนุญาตเก็บต่อไปเนาะครับเนาะ ล้างน้ำกันครับ น้อยน้อยเนาะ มั่งทางหัว เอ้ยนี่ล่ะ เป็นการ ใส่เทียนครับนี่ ออกโยออกโย ผ่าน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 ครับพี่น้องผ่านครับผมมา ได้กินหนังหนูแล้ววันนี้ได้กินหนังหนูแล้วครับผม หนูพระนครศรีอยุธยาได้กินแล้วหนูขี่เฮือนหนังกลับบ่หรือยังไงเนี่ยบ่แม่นเด้อนี่เด้อ หนูทงไห้ทงหน้าเด้อครับเด้อ บ่แม่นหนูหนังกลับแล่นน้ำตลาดเด้ ใส่น้ำนิดหน่อยครับ ใส่น้ำมันคืออยู่ครับพี่น้อง ใส่น้ำมันมึน เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดยังบ่เคยเฮ็ดก็ไปลองเบิ่งได้ครับผม ขี้เพิงมันว่าก็ดีได้ขี้เพิงเนาะอันนี้ใส่เทียนลองเบิ่ง เดี๋ยวขี้เพิงไปหาซื้อได้เดี๋ยวจะมาทดลองให้ FC ทุกๆท่านเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นเทียนไข เทียนไขบ้านเฮาจุด เวลาไฟดับนะครับ นี่ได้ครับ จะถือว่าใส่ได้อยู่ได้ละผมว่า ไหนครับพี่น้อง ก็ยังบ่เกี่ยงมันเลยครับเดี๋ยวเก็บอีกเทียนึงครับผมเดี๋ยวอันนี้กัน เดี๋ยวมากับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผมเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับผมเป็นเทียแรกในชีวิตครับถอนขนหนูใส่เทียนไขครับผมต้มครับละลายครับเก้าเหล่มครับผมหนู3 ตัว 3 ตัวมันไปเก้าเหล่มครับพี่น้องเก้าเหล่มใหญ่ครับ นี่ต้องมาเก็บรายละเอียดอีกครับผมยังพอผ่านมาไหนครับนี่ก็ถือว่าก็ยังพอผ่านนี่เดี๋ยวเก็บรายละเอียดกันนะครับเนาะมาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่องไว้นะครับผม สรรหากินแบบบ้านๆครับผมมาแล้วหมกอ้อมใจของท่านผู้ชมครับผม FC ทุกๆท่านครับผมเข้ามาติดตามรับชมและถึกใจคลิปนี้ก็ถึกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะกันหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
หนูมาปล่อยนะไอ้หอยอันนั้นที่